อยากรวยต้องทำยังไง แน่นอนนะครับว่าเราเกิดมาในยุคโลกวัตถุนิยมกับโลกาภิวัตน์สื่อโซเชียลมีเดียทุกอย่างล้วนมีผลต่อไลฟ์สไตล์ของพวกเรา ใครๆก็อยากรวย แต่คนที่รวยจริง ๆ แล้วมีแค่หยิบมือเดียวของโลกใบนี้ที่เราเห็นโมโมแล้วก็โพสต์อวดของโชว์ของกันอยู่ในโลกออนไลน์นะครับ แต่ทีนี้ย้อนกลับมามองดูตัวเราครับว่าถ้าเราอยากรวยจริง ๆ เราควรจะเริ่มต้นแบบไหน แล้วนี่คือ 6 step หรือว่า 6 ขั้นตอนสู่การเป็นเศรษฐีในท้ายที่สุด บอกเลยว่าไม่มีทางลัดต้องค่อยๆทำคืออะไรไปดูกันครับ อ้างอิงจากข้อมูลของเว็บไซต์ Investopedia นะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์แนะนำการลงทุนระดับสากล ก็จะมีคนเข้ามาแชร์ข้อมูลแล้วก็วิธีการต่างๆ มากมาย มีชายหนุ่มคนหนึ่งครับเขาเข้ามาแชร์วิธีการที่ง่ายที่สุด ทุกคนทำได้จริง แต่ต้องมีวินัย และจะไม่รวยแบบก้าวกระโดด แต่จะไม่จนแน่นอน 6 step 6 ขั้นตอนหรือ 6 วิธีที่ว่านั่นก็คือข้อ 1 start saving early หรือรู้จักเริ่มต้นการออมการเก็บเงิน ตั้งแต่ยังเด็กๆ หรือว่าหนุ่มสาวอยู่นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเงินเดือน 20,000 แล้วตอนนี้คุณอายุ 20 ปี คุณเก็บเงินสัก 10%ต่อเดือน นั่นหมายความว่าคุณจะเก็บได้เดือนละ 2,000 เห็นไหมครับว่าปีหนึ่งคุณก็เก็บเงินได้ไม่ต่ำกว่า 20,000 แล้วประมาณ 24,000 ด้วยซ้ำนี่แค่ปีเดียวนะครับ แล้วถ้า 10 ปีเงินก้อนนี้ก็จะกลายเป็น 240,000 ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนจะเก็บได้มากกว่านั้น เพราะระหว่างทางคุณจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น แค่เริ่มต้นเก็บคุณก็พอเห็นแล้วว่าเงินจะเพิ่มขึ้นขนาดไหน ถ้าเก็บ 30-40 ปี ด้วยอัตราเงินเท่าเดิม คุณก็จะมีเงินหลายแสนหรือเป็นล้าน แต่ถ้าคุณเก็บด้วยอัตราส่วนเท่าเดิม หมายความว่าเมื่อคุณรวยขึ้น แต่คุณยังใช้สัดส่วน 10%นี้อยู่ รับรองเลยครับว่าไม่กี่ปีคุณก็จะมีเงินล้านแน่นอน ข้อ 2 avoid unnecessary spending and debt ครับ ใช่แล้วครับ ง่ายที่สุดแล้วก็เกี่ยวข้องกับข้อแรกก็คือ พยายามหลีกเลี่ยงการใช้จ่าย การซื้อของหรือการเป็นหนี้โดยไม่จำเป็น ยกตัวอย่างง่ายๆ อีกเช่นเดียวกัน คุณมีเงินเดือน 15,000 หรือเงินเดือน 20,000 คุณตัดสินใจซื้อรถคันแรกเพราะคิดว่ามันจำเป็น และสุดท้ายคุณต้องมาผ่อนเดือนละ 6-7 พันรับรองเลยครับว่าคุณไม่มีทางเก็บเงินได้ เพราะรถยนต์ไม่ว่าจะรถอะไรก็ตามแต่เป็นสินทรัพย์ที่มีความเสื่อมราคา มี depreciation ค่อนข้างจะสูงทีเดียว เพราะฉะนั้นเมื่อคุณใช้ไป 5 ปีแล้ว มันก็จะเสื่อมราคาลง คุณจะขายไม่ได้ราคาเหมือนเดิม อาจจะไม่ถึงครึ่งราคาด้วยซ้ำ เว้นแต่ว่าคุณลงทุนกับรถยนต์ แล้วรถยนต์คันนั้นสามารถหาเงินให้คุณได้ในช่วงเวลา 5 ปี อันนี้ต้องมาคิดอีกแบบหนึ่ง ส่วนอย่างอื่นที่ไม่จำเป็นก็พวกเสื้อผ้าข้าวของราคาแพง หรือการไปเที่ยวที่ไร้สาระนานๆเที่ยวทีก็พอครับ เก็บเงินก่อนช่วงแรก ข้อ 3 save at least 15% of your income อันนี้สำคัญนะครับ เขาใช้คำว่า at least นั่นหมายความว่า คุณต้องเก็บเงินให้ได้อย่างน้อย 15%ของรายได้ของคุณ และไม่ว่าคุณจะรายได้สูงขึ้น หรือลดลงเท่าไหร่ ก็ต้องคงอัตราส่วนอย่างน้อยนี้เอาไว้ ยกตัวอย่างเช่น ณ วันนี้คุณหาเงินได้ 20,000 บาท คุณต้องเก็บเดือนละ 3,000 บาทเป็นอย่างน้อยครับ ถ้าอีก 2 ปีข้างหน้ารายได้ของคุณเพิ่มขึ้นจาก 20,000 เป็น 100,000 บาท คุณต้องเก็บให้ได้อย่างน้อยๆ เดือนละ 30,000 บาท เห็นไหมครับ ถ้าคุณบังคับตัวเองให้รู้จักออม และมีสัดส่วนที่แน่นอนแบบนี้ ไม่ว่ารายได้ของคุณจะเพิ่มขึ้นขนาดไหน ยังไงซะเงินเก็บของคุณจะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยครับ ข้อ 4 make more money ผมเชื่อว่าข้อนี้ทุกคนรู้ดีนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกคนพูดแล้วทำได้ เราต้องพยายามหาเงินเพิ่มมากขึ้น อาจจะทำงานเสริมหรือทำงานล่วงเวลาทำ OT ไม่ก็บางคนอาจจะมี second job มีงานที่ 2 ขายของออนไลน์ รับจ้างสอนพิเศษ หรืออาจจะทำกิจกรรมบางอย่าง เพื่อให้มีรายได้เข้ามาเพิ่มมากขึ้น จริง ๆ แล้วโลกใบนี้นะตอนนี้เต็มไปด้วยโอกาส และก็มีงานเสริมเพิ่มมากมาย ขอแค่เราพยายามขยันตั้งใจ ยอมเหนื่อย ยอมเปลืองเวลาหน่อย คุณจะมี second job เป็นอย่างน้อยอย่างแน่นอนครับ และ second job ก็จะทำให้คุณมีเงินเพิ่มมากขึ้น ข้อ 5 อันนี้สำคัญมาก ๆ นะครับ Don't give in to lifestyle inflation ครับ ถามว่าคำว่า lifestyle inflation คืออะไร ก็คือเมื่อเรารวยขึ้น เมื่อเราโตขึ้น ก้าวหน้ามากขึ้น มีชีวิตและสังคมที่ดีขึ้น ก็เผลอใช้เงินฟุ่มเฟือยเป็นเงินเฟ้อตามตัวไปด้วยนั่นเอง ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ เราเคยเงินเดือน 25,000 ซื้อเสื้อผ้าแบรนด์ระดับนี้ไหว พอวันหนึ่งเราเงินเดือนเป็นแสน เราก็ไปซื้อเสื้อผ้าที่แบรนด์แพงขึ้น ทั้งที่จริง ๆ แล้วเรายังสามารถซื้อเสื้อผ้าแบรนด์ในระดับเดิมก็ได้ แล้วก็ซื้อแพงบ้างนิดหน่อยก็พอ แต่บางคนลืมไปแล้วครับว่าครั้งหนึ่งเราก็เคยใช้แค่แบรนด์ราคาถูกๆ พอวันนี้รู้สึกว่าใช้ไม่ได้ มันก็เลยทำให้แม้ว่าเราจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น แต่สุดท้ายเราก็ยังใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นในอัตราส่วนเท่ากันอยู่ดี เงินเก็บก็เลยไม่เหลือ เงินลงทุนก็เลยไม่มีทำให้ในท้ายที่สุดแล้ว เราก็ไม่รวยสักที ดังนั้นอย่าฟุ่มเฟือยอย่าคิดว่าหาเงินได้เยอะ แล้วก็ใช้เงินมากตามตัวไปด้วย พยายามดึงตัวเองกลับมา ติดดินเข้าไว้ใช้เท่าที่จำเป็น คุณจะรวยแน่นอนครับ และข้อสุดท้ายข้อ 6 ข้อนี้สำคัญมาก ๆ ก่อนจะแถมข้อ 7 ให้ก็คือ get help if you need it นั่นหมายความว่าเมื่อคุณโตขึ้นนะครับ คุณจะเริ่มมีรายได้มากขึ้น อาจจะหลากหลายทาง คุณจะเริ่มปวดหัวกับเรื่องของภาษี หรือแม้แต่เรื่องของการออมที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น การลงทุนเพื่อให้มีรายได้คืนกลับมาในปริมาณที่มากกว่าเดิม แต่คุณอาจจะมีความรู้ทางด้าน finance หรือว่าการเงินไม่เพียงพอ financial literacy มีไม่เยอะพอ คุณอาจจำเป็นต้องหาที่ปรึกษาทางการเงิน ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางและเก่งกว่าคุณ และคนเหล่านั้นจะพาคุณไปในทิศทางที่ถูกต้อง พาไปอยู่ในสังคมของคนที่เก็บเงิน และสร้างรายได้เก่ง และบางทีถ้าคุณได้เรียนรู้จากคนเหล่านั้น วันหนึ่งคุณอาจจะไม่ต้องการความช่วยเหลือ แต่กลายเป็นผู้ช่วยเหลือคนอื่นก็เป็นไปได้ครับ เห็นไหมครับว่า ทุกข้อที่กล่าวมา 6 ข้อนี้ง่ายทั้งหมดเลย แล้วก็เริ่มต้นทำได้ทันที มันอาจจะไม่รวยโดยเร็ว รวยแบบก้าวกระโดด เหมือนในหนังในภาพยนตร์ หรือในโลกออนไลน์ที่เขาโชว์โชว์โมโมกันนะครับ แต่มันจะทำให้คุณไม่จน เพราะคุณจะมีเงินเก็บเหลือเสมอ แต่ถ้าจะเพิ่มเข้าไปได้อีก พยายามลงทุนกับความรู้ พยายามเอาตัวคุณไปอยู่ท่ามกลางคนเก่งๆ หรือคนที่มีรายได้มากกว่าคุณ และท้ายที่สุด ถ้าจะแนะนำสักข้อหนึ่งมาเป็นข้อ 7 เสริมเป็น extra ขอแนะนำว่าให้เริ่มต้นเรียนรู้เรื่องการลงทุนตั้งแต่เนิ่นๆครับวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเริ่มลงทุนตั้งแต่อายุ 10 ต้นๆ ยังบอกว่าเขารู้ช้าไปเลย แล้วพวกเราล่ะ เริ่มเรียนรู้เรื่องการลงทุนได้ตั้งแต่วันนี้แล้ว ไปที่เซ็ตก็ได้นะครับ รับรองว่ามีคอร์สด้านการลงทุนมากมาย และบางทีคุณอาจจะค้นพบว่าวิธีการเดินไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยนั้น มันมีมากมายหลายทางจริงๆครับ